ริเวอร์แฟร์ใช่ไหมคะกาญจนบุรีถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวกาญก็สามารถไปเที่ยวได้เลย เราก็จะมาแนะนำก่อนนะคะ อันดับแรกวัตถุดิบหลักของเราตัวแม่นี่ก็คือส้มโอ ส้มโอที่เราใช้นะคะ วันนี้เราจะใช้ส้มโอไม่ลืมต้น ใช่ค่ะส้มโอไม่ลืมต้น เพราะว่าจะเปรี้ยว ใช่ใช่เขาจะเปรี้ยวแต่วิธีเลือกก็คือแบบเขียวๆหน่อยนะคะ เวลากดแล้วมันจะไม่ค่อยบุ๋ม แล้วก็แนะนำให้ใช้ส้มโอ ขาวน้ำผึ้งแล้วแต่นะคะถ้าทองดีเขาก็จะมีความฉ่ำๆนิดนึง อันนี้คือเนื้อส้มโอนะคะแต่อันนี้น่าจะเป็นทองดีที่ยังไม่ลืมต้นก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ทองขาวน้ำผึ้งเขาจะแบบกรุบๆกว่านะคะ ก็อันนี้เป็นหมูที่ออมหมักมา อันนี้จะเป็นหมูที่ออมหมักด้วยพริกไทย เห็นเป็นพริกไทยไหมคะ แล้วก็จะมีลูกผักชียี่หร่าที่ออมเอาไปตำแล้วก็เอามาหมักใส่น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วฝาเขียวเท่านั้นเอง
นานเท่าไหร่
หมูส่วนไหนคะ
อ๋อขอโทษค่ะลืมบอก อันนี้ออมใช้สันไม่ใช่สันสันคอหมู ใช่ใช่ใช้สันคอที่ออมเลือกใช้สันคอเพราะว่าเขายังมีความนุ่มมีความมันมีความจุยซี่ถ้าภาษาฝรั่งมีความจุยซี่เวลาหั่นแล้วมันจะมีความแบบว่าฉ่ำๆนิดนึง แต่อันเนี้ยออมต้องอบมาเพราะว่าไม่งั้นอ่ะถ้าเรามาย่างมันจะไม่ทันกันนะคะ
หมักกี่นาทีครับ
ออมหมักประมาณครึ่งชั่วโมง ขอครึ่งชั่วโมงขึ้นไปวิธีทำให้มันเข้าเนื้อไวขึ้นนะคะ ก็คือการที่เราเอาส้อมมาจิ้มจิ้มจิ้มแล้วเนื้อเขาจะแบบหอมมาก เดี๋ยวลองชิมกันดูนะคะ ทุกคนจะมีหมูเป็นของตัวเอง แล้วก็ต่อไปมะเขือเทศ นี่ที่ออมเลือกใช้แกงเผ็ดเพราะว่ามีน้องมะเขือเทศ เวลาแกงที่มันมีสีสันบนจานนะคะ มันจะสวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นใบมะกรูดนะคะ อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าเอามาแต่งจานสวยนะคะ แล้วก็ เห็นไหมคะ ตัวนี้อะไรคะ
บัว
ใครไม่รู้จักนะ อันนี้เป็นใบโหระพา แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโหระพาบ้าน โหระพาบ้านก็คือเป็นโหระพาใบเล็ก ๆ มันจะหอมมากนะคะ น้ำตาลปี๊บ นี่ จริงๆ เราจะไม่ใช้เลยก็ได้ เพราะว่าในกะทิเขามีความหวานอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าตามสูตรของไทยหน่อยก็จะเป็นแบบนี้ แต่แม่ออมเป็นคนดำเนิน คนดำเนินสะดวกเขาจะแบบว่าเขาจะไม่ใช้น้ำตาลเลย เขาจะเอาความหวานจากมะพร้าวนะคะ น้ำกะทิ อันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดที่ตำมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ทำเองป่ะ
ตำเองไหมคะ <laughs> พอดีว่าเชฟยุ่งช่วงนี้เชฟไม่ได้ตำเองก็จะมีคนจัดการให้ใช่ แล้วก็วันนี้เราขออนุญาตใช้กะทิกล่องนะคะ ต้องบอกก่อนว่ากะทิกล่องเนี่ยไม่ใช่กะทิปลอมนะคะ ทุกคนอยากให้ทราบไว้ เพราะว่ากะทิกล่องก็คือทำมาจากหัวกะทิ แต่ว่าเขาก็จะเก็บได้นานกว่า แล้ว ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราทำอาหารน่ะ เราทำตามสูตรเนี่ยกะทิกล่องอ่ะมันจะทำให้เราเป๊ะได้มาตรฐานได้คุณภาพ เพราะว่าไม่ใช่กะทิสดไม่ดีกะทิสดอาจจะต้องเลือกร้านนิดนึงเพราะบางคนบางร้านเขาใช้น้ำไม่สะอาดมาแล้วเขาไม่ได้ตวง บางทีเนี่ยหัวกะทิที่เราได้มาค่ะ มันไม่เข้มข้นด้วย แล้วก็ไม่ตรงตามสูตรที่เราต้องการนะคะ เราก็เลยวันนี้เลือกใช้กะทิกล่อง แต่ว่าอันนี้น้ำไม่ได้เอามาดื่มนะคะ อันนี้น้ำให้เอามาผสมนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าใครมีน้ำสต๊อก อย่างเช่นน้ำสต๊อกหมู เป็นซุปหมูรสดีก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ แต่ว่าแนะนำให้เป็นแบบเป็นน้ำซุปที่ทำมาจากสามเกลอใครรู้จักสามเกลอไหมคะใช่
รู้ค่ะ
ถ้าเป็นสามเกลอก็จะดีมากๆ ที่เอาไปเป็นต้มกระดูกหมูแล้วอะไรก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็ มีน้ำปลาทุกคนก็จะได้ครบตามออมหมดเลยใช่เหมือนแกงเผ็ดเป็ดย่างเลยใส่องุ่นใส่อะไรได้แต่ว่าวันนี้คือออมอยากชูความเป็นส้มโอ อันนี้พริกแกงเราต้องผัดให้แตกมันนะคะเพราะว่าถ้าเราผัดไม่แตกมันอ่ะมันจะทำให้ตัวพริกแกงเรากระเทียม ใช่ หามือผัดกันไว้เลยนะคะหัวหน้าทีม เพราะว่าจะใช้เวลานิดนึง
ทีมปลาเก่งทุกคนเลย
เลือกมาแล้ว มีใครเปิดร้านอาหารบ้างไหมคะ อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาทำอาหารยกมูลค่าเพิ่มได้
เราเปิดแกงส้มโอนี่แหละตัวโลงเลย
จริงค่ะจริงๆไม่ต้องใช้หมูย่างก็ได้ค่ะใช้เป็นเป็ดก็ได้หรือเป็นอะไรที่แบบอยู่ในที่คิดออกใช่
เดี๋ยวเราประเดิมเลย ได้เดี๋ยวเราประเดิมคนเก๊กดีเลย
แล้วมีวิธีถนอมส้มโอไหมคะ
เอาไปแกงมันเก๊กดีเลย
ถนอมส้มโอนี่ยากมากค่ะนอกจากยังไม่ปอกใช่ แต่ถ้าได้ส้มโอที่เขาค่อนข้างนิ่มแล้วอ่ะให้ใส่ลงไปตอนท้ายเลยไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเละค่ะ
เป็นกระทะจะเข้า ถ้าเป็นกระทะ
ถ้าเป็นกระทะก็คล่องกว่าค่ะแต่ว่ากระทะต้องนิดนึง ใช่ใช่มันจะถึงไฟกว่า เดี๋ยวเราจะให้น้องทำมาทำต่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวออมจะย่างหมู ถ้าเราได้จานที่เป็นแบบจานแบนแล้วตูดมันลึกหน่อยอะค่ะแล้วเราค่อยๆวางเรียงแล้วเอาเนื้อเอาแกงเนี่ยมาแบบราดสวยกว่า อันนี้คือแกงที่แตกมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้คือแกงที่แตกมันแล้ว ควรเห็นนะคะ เวลาเราอยากให้อาหารเรามูลค่าเพิ่ม หมูเราต้องหั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะมาบอกอุ๊ยชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำใช่
ไว้อยู่ บอกเพื่อนที่
ถ้าอยากให้ดูหรูหน่อยนะคะเราจะไม่ใส่น้ำเยอะหรือว่าไม่ใส่กะทิเยอะคือเราต้องการให้แบบว่าสมมติเป็นจานแบนใช่ไหมคะสมมติว่าเป็นจานแบนเราจะใส่ให้แค่แบบพอแบบ แต่จะไม่ได้เหมือนกับชูชีถ้าชูชีคือแทบจะไม่ได้ใส่น้ำอะไรเลยเราจะไม่ราดตรงหมูนะคะ
อดหมูอด ร้องไห้เลยแต่เชฟเมื่อวานเนี่ย
อันนี้ขายได้เป็นร้อยเลยค่ะเนาะใช่ถ้าติดแผ่นทองหน่อยสวยเลย